คือปัจจุบันเนี่ยจะมีการกระจายตัวให้มากขึ้นนะครับ เครื่องอาจจะเล็กลงแล้วมีการดัดแปลงนะครับว่าทำให้รูปแบบเนี่ยหน้าตาเหมือนกับเครื่อง ขยายเสียง amplifier พวกนี้เป็นการตบตาเจ้าหน้าที่ ตัวเล็กลงเนี่ยหมายความว่าเขาลดความเสียหายของเขาเอง นะครับว่าถูกจับทิ้งตัวมูลค่าน่าจะหลักแสนนะครับ
หลักแสน
เมื่อก่อนเราจะเจอจุดใหญ่ๆแล้วมีหลายซิมหลายชิ้น ถูกจับทิ้งเขาเสียหาย ขณะนี้เขาเลยมีการกระจายตามจุดต่างๆนะครับ ค่าเช่า ค่าเช่าบ้านก็ถูกลง การถูกตรวจจับจากเจ้าที่ตำรวจก็ยากขึ้น
ข้างในตัว SIM Box เนี่ยก็จะมีโมดูลที่ทำหน้าที่ควบคุมระบบการใช้งานโทรศัพท์นะครับ ซึ่งตามกฎหมายพรบวิทยุคมนาคมเนี่ยเรากำหนดว่าจะต้องมีการขออนุญาตนำเข้าขออนุญาตมีใช้นะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ก็จะอยู่ระหว่างรอการนำไปตรวจพิสูจน์แล้วจะพิสูจน์ว่าใครเป็นผู้นำเข้าเข้ามานะครับ ในโมดูลรุ่นยี่ห้อนี้นะครับ ว่าอาจจะไปขยายผลต่อว่า ผู้นำเข้านำไปขายใครแล้วถูกนำมาประกอบเป็น SIM Box ที่ใช้ในวันนี้
เห็นข้อมูลพื้นฐานของ คนไทยนะครับ ตัวเนี้ยสามารถที่เราเคยเคยไปจับกลุ่มกับทางกสทชเนี่ย เป็นการสร้างเอ่อเหมือนร้านค้าทิพย์ขึ้นมา โดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเนี่ยในการเปิดหนึ่งครั้ง แต่ในการเปิดร้านเนี่ยจะใช้ข้อมูลคนไทยในการจดทะเบียน อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราได้มาสองคนอยู่ในเครื่องนั้นเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยเป็นคนแก่อายุ เจ็ดสิบห้า ปี โดยความเชื่อมโยงเนี่ยไม่น่าจะทำได้นะครับ แต่อีกคนมีหมายจับที่เราเช็คมาแล้วมีหมายจับนะครับ แล้วก็มีการเปิดบริษัท ในเวลาในช่วงเวลา สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราเราดึงข้อมูลได้แค่นี้นะครับ แต่ตอนนี้เราได้ทำทำการส่ง ข้อมูลกับเครื่องมินิพีซีเนี่ยไปมาตรวจที่ตอทเพื่อจะค้นหาว่ามีการกระทำความผิดอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ